เด็กรุ่นน้อง แกทำอะไรฉัน ผมรักพี่ครับ ผมรักตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ผมขอจูบพี่สาวได้ไหมครับ
โอ้ยเดือนพอได้แล้ว เสียงดังแบบนี้เราจะนอนหลับได้ไงอ่ะ
เอากูนึกมึงหลับไปนานแล้วนะเนี่ย ขอโทษขอโทษขอโทษพอดีกว่าการ์ตูนเพลินไปหน่อยอ่ะ พอดีว่าปลาที่มันหวานเอ้ยไว
เดือน
อะไรของมึง
เรานอนไม่หลับอ่ะ
แล้วไง
เกาหัวให้เราหน่อยดิ
แล้วทำไมกูต้องเกาให้มึง
เอา แล้วมีใครเขาเกาหัวให้ตัวเองแล้วนอนหลับได้บ้างอ่ะ นะเดือนนี่ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วอ่ะพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องตื่นหกโมงเช้าอีก ถ้าเราไม่นอนภายในครึ่งชั่วโมงนี้นะเดี๋ยวโกรทฮอร์โมนไม่ทำงาน นะ นะ เกาหัวให้เราหน่อยนะ นะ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 เกาหัวให้เราหน่อยนะ
มองมองไปไอ้นี่ก็น่ารักเหมือนกันแฮะ เออเออก็ได้วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำเจ๊อะไรเนี่ยมึงนอนตักกูทำไม
ก็ปกติเราไม่ค่อยได้นอนนอกบ้านน่ะถ้าเราอยู่บ้านนะเราก็จะนอนให้คุณแม่เราเกาหัวให้อย่างเงี้ยทุกคืนเลย เดือนเราถามอะไรหน่อยดี
อะไรของมึงอีก
ทำไมเดือนถึงเรียนทันตา
คือกูไม่ชอบคนพูดมากไง กูไปหาหมอฟันแล้วมันเงียบดิกูชอบทำงานเงียบๆไม่ชอบคนพูดมากแบบมึง
อืม เราแค่ถามเองนะเดือน
เออมึงกูปวดขาว่ะ มึงลุกแป๊บนึงได้ไหมกูขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึง เออนอนมา
เฮ้ย เดือน
อะไรของมึงอีก
นี่เดือนสักด้วยเหรอ ไม่กลัวเจ็บหรอ
กลัวแต่กูชอบกูซาดิส
แล้วทำไมเดือนถึงสักรูปนี้อ่ะ
ราศีเกิดกู
เฮ้ยจริงเหรอ เราก็เกิดราศีมีนเราเลยชื่อมีนไง นี่ เรามีอะไรเหมือนกันอีกแล้วเนอะ เฮ้ย เดือนดูดิ ปลาคู่
ไอ้ไอ้มีนไอ้มีนพอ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 ไอ้มีนกูสยิวว่ะมึงอย่าเคลียร์ขากูเหอะนะ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยไอ้มีน กูไม่เกาหัวให้ซะหรอก
อ่า
เฮ้ย
เดือน
อะไรของมึงอีก
ขอบคุณนะ
ถ้ามึงจะขอบคุณกูจริงๆอะนะ มึงเลิกให้กูเกาหัวให้มึงแล้วนอนซะ
อ๋อเราไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ เราหมายถึง เรื่องที่เดือนคอยช่วยเหลือเราคอยปกป้องเราคอยดูแลเราต่างหาก
กูไปทำอย่างนั้นตอนไหนวะ
เจ๋งอ่ะ เรายังไม่เคยรู้เลยอ่ะว่าทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะเราถือของอยู่อ่ะเดือนเดือนใส่ให้เราหน่อยดิ แล้วก็ตอนที่เดือนกระโดดน้ำลงไปกระติกน้ำให้เรา ขอบคุณมากๆนะ
เออไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองนอนได้แล้วมึงอะ
หน้ามันก็ใสดีนะ
อืมเดือน ยังไม่หลับเลยหยุดเกาทำไมอ่ะ
มึงนี่แม่งรู้มากจริงโว้ย